เป้าหมายก็คือคุณครูเจาะจงลงไว้ที่นักเรียนที่ใช้หนังสือ นะครับ Access สาม เนี่ย นะครับ ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอื่นที่ใช้หนังสือ Access สาม นี่อาจจะยังไม่เจอใน YouTube นะครับ ถ้าเจอคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้องให้ความสนใจแน่นอน เพราะคุณครูอภินันท์นำเอาหนังสือมาสอนให้ทุกหน้าเนี่ย ยังไม่มีนะ คุณครูรู้สึกว่ายังไม่มีเลยใน YouTube นะครับ ก็เป็น เป็น สิ่งที่ลูกลูกๆที่ใช้หนังสือเล่มนี้ นะครับ นำไปเรียนนะครับ โดยที่ ไปเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าเราเรียนไปก่อนเห็นไหมครับ มีครูอภินันท์สอนให้ไปก่อน ก็จะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากที่คุณครูในห้องเขาสอนไว้ นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ชมไลฟ์สดแล้วก็กด หัวใจให้นะครับนะ แล้วก็ชมไลฟ์สดอยู่ในช่องทีทีเอ่อในช่องแดงสองท่านนะครับ เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายบ้างก็ได้นะครับนะขอบคุณครูก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับ ไปต่อครับผมหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป .ห้า เรียนกันต่อหน้า สี่สิบห้า เลยนะครับ โดยกระผมครูอภินันท์ ดำสีใหม่ ทักษะการเขียนครับ writing ให้นักเรียน read ให้นักเรียนอ่าน and และให้นักเรียน write ให้นักเรียนเขียนนะครับ ซึ่งคำที่จะนำมาตอบอยู่ด้านขวามือครับ หมายเลขหนึ่งนะครับเขานำมาตอบให้แล้วก็คือคำว่า when ครับ when นะครับเมื่ออยู่ในประโยคแปลว่าเมื่อเฉยๆนะครับนะแต่ถ้าอยู่หน้าประโยคแปลว่าเมื่อไหร่ทรีนาก็คือชื่อของเจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิงทรีนา got married นะครับ ก็คือได้ทรงอภิเษกสมรสนะครับหรือว่าได้แต่งงานนะครับนะถ้าพูดธรรมดา when เมื่อนะครับ she พระองค์ was twenty years old นะครับ อายุได้ ยี่สิบ พระชนษาแต่คุณครูก็ไม่รู้จะ พูดคำราชาศัพท์อย่างไรนะครับเอาเป็นว่าถ้าพูดธรรมดาก็คือหล่อนได้แต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีนะครับ The man ในที่นี้คือเจ้าบ่าวนะครับนะ The man ดังนั้นในที่นี้ ก็เลยต้องตอบคำว่า who นะครับ นะข้อสองเนี่ยมี when มี who มี which นะครับ ให้ตอบ who นะครับนะ ตรงนี้ใส่ who ลงไปนะครับ W H O the man who she married ผู้ชายผู้ซึ่งนะครับ who ตรงนี้แปลว่าผู้ซึ่งนะ ผู้ซึ่ง she ในที่นี้ก็คือเจ้าหญิงทรีน่านะครับ marry แต่งงานด้วยหรือทรงอภิเษกด้วยนั้นนะครับนะ ตอบ was นะครับข้อสาม was เพราะก็เล่าเป็นอดีตนะครับ was a prince นะครับเป็นเจ้าชายนะครับนะ prince แล้วข้อที่สี่นะครับมี after มี when มี first ให้ใส่ว่า after นะครับ after their wedding ถ้าแปลคำราชาศัพท์ก็คือหลังจากที่ได้ทรงอภิเษกสมรสแล้วนะครับ after แปลว่าหลัง they นะครับก็คือพระองค์ทั้งสองนะครับนะทั้ง เจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนะ they had a big party had แปลว่ามีนะครับนะเป็นกริยาช่องสอง big party ก็คืองานเลี้ยงอย่างใหญ่หลวงนะครับ ใหญ่โต หลังเลขห้านะครับ มี at มี on มี for นะครับไว้ตอบ at นะครับนะ at the castle ที่ปราสาท at แปลว่าที่นะครับ where แปลว่าที่ซึ่งนะครับ อย่าไปแปลว่าที่ไหนนะครับนะ เพราะขยายคำว่า castle นะครับ ปราสาท ปราสาทที่ซึ่ง Trina's parent parent นะครับ แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ในนี้ก็คือพระราชานั่นเองนะครับนะ พระราชาพระราชินีของเจ้าหญิงทรีนานะครับ หลังเลขหกให้ตอบว่า live นะครับ เขาเล่าเป็นเหตุการณ์อดีตนะครับ live ก็ต้องเติม ed นะครับ ซึ่งประทับอยู่หรือว่าอาศัยอยู่นะครับ live lived นะครับ hundreds of people นะครับ ก็คือผู้คนจำนวนหลายหลายร้อยคนนะครับนะ hundred เติม s ปกติ hundred จะไม่เติม s นะครับนะ hundred เติม s เมื่อไหร่นั่นก็หมายความว่าหลายหลายร้อยคนนะครับ อาจจะหนึ่งอาจจะสองร้อยถึงเก้าร้อยก็แล้วแต่นะครับ ผู้คนหลายหลายร้อยคนหลังเลขเจ็ดนะครับนะ ให้อ่าตอบคำว่า came นะครับนะ came ก็คือเล่าเป็นการอดีตนะครับ ได้มาได้มาที่งานเลี้ยงนะครับ นั่นเอง There was แปลว่ามีนะครับนะเล่าเป็นอดีตนะครับ ตามด้วยกริยาเอกพจน์นะครับ There was มี music นะครับ หลังเลขแปดให้ใส่คำว่า and นะครับนะ music and singing นะครับ ก็คือมีวงดนตรีนะครับ แล้วก็มีการร้องเพลง Everyone ทุกๆคนนะครับ had มีนะครับ a great time ก็คือทุกคนนั้นมีเวลาที่ดี ก็คือทุกคนนั้นสนุกสนานกันอย่างยิ่งในนั่นเองนะครับนะเวลาแปลเป็นไทยก็แล้วแต่สำนวนจะแปล แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่ามีเวลาที่ดีนะครับ time แปลว่าเวลา great แปลว่าที่ดีนะครับ หลังเลขเก้านะครับนะให้เติมคำว่า when ครับ When the party was over was over ก็คล้ายๆคล้ายๆกับ game over นั่นแหละนะครับ ก็คือจบนะครับนะ เมื่องานเลี้ยงเลิกรา หรือว่างานเลี้ยงได้เสร็จสิ้นลงนะครับนะ was over ทรีนาเจ้าหญิงทรีนานะครับ หลังเลขสิบให้ตอบคำว่า went นะครับ ก็เสด็จนะครับว่า went แปลว่าไปนะครับนะก็เสด็จไป for a holiday เพื่อไปเที่ยวในช่วงวันหยุด holiday หรือถ้าแปลให้เข้าใจง่ายก็คือช่วงฮันนีมูนนั่นเองนะครับนะหลังจากอภิเษกสมรสนะครับนะแล้วก็สิบเอ็ดก็เลยให้ตอบคำว่า in นะครับ in her husband country ไปฮันนีมูนในประเทศของอพระสวามีนะครับนะ husband นะครับ ก็คืออยู่คนละประเทศนั่นเองนะครับ จบนะครับตรงนี้แล้วก็เฉลยให้ละเอียดหมดแล้วนะครับนะว่าข้อไหนตอบอะไร แต่คุณครูจะไม่เขียนให้นะครับนะว่าเจ็ด แปด เก้า สิบ ตอบอะไร เพราะว่าถ้าเขียนแบบนั้นนักเรียนมาถึงเปิดคลิปปั๊บไม่ต้องฟังนะครับนะลอกอย่างเดียวไปส่งคุณครู ซึ่งอันนั้นไม่ใช่สไตล์ของคุณครูพี่นันนะครับ สไตล์ของคุณครูคุณครูพี่นันจะสอนแบบนี้นะครับเฉลยให้อย่างละเอียด แต่นักเรียนต้องฟังนะครับ จะได้ความรู้นะครับนะแล้วก็แปลให้ทั้งหมดเลยนี่นะครับ ไปต่อนะครับยังไม่หมด Read ให้อ่าน and และให้ write ให้เขียนนะครับ write เขียน one word one word ต้นทีครับคำศัพท์เพียงหนึ่งคำศัพท์เท่านั้น on each line ในแต่ละ each หรือ e a c h แปลว่าแต่ละ line แปลว่าบรรทัด ในแต่ละเส้นหรือในแต่ละบรรทัดนั่นเองนะครับคำว่า line ให้ตอบคำเดียว ข้อแรกนะครับเขาตอบมาให้แล้วคือตอบคำว่า I ข้อที่สองข้อสามข้อสี่ข้อห้าครับข้อหกข้อเจ็ดคุณครูเขียนให้เลยคราวนี้นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนเขียนไม่ถูกนะครับนักเรียนป .ห้า บางคนอาจจะเขียนไม่ถูกนะครับคนไหนเขียนถูกก็ถือว่าโอเค แปลกันเลยนะครับ My mom and I นะครับ คุณแม่ของฉันและก็ฉันนั้น live in Montreal นะครับ อาศัยอยู่ในเมือง Montreal นะครับ which is which ซึ่งนะครับขยายคำว่าเมือง Montreal นะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ is นะครับ a big is แปลว่าเป็นนะครับนะ a big city เมืองใหญ่ in Canada ในประเทศแคนาดา We have four seasons นะครับ พวกเรามีสี่ฤดูกาลคำว่าพวกเรามีก็คือประเทศของเรามีสี่ฤดูกาลนะครับ here ที่นี่ summer นะครับ summer เติม s เนี่ยไม่ได้แปลว่ามีฤดูร้อนหลาย ๆ ครั้งไม่ใช่นะครับความหมายคำว่า summer เติม s เรามีสี่ฤดูกาลนั่นก็คือทุก ๆ ฤดูร้อนนั่นเอง คือฤดูร้อนในแต่ละปีเอาไปว่าอย่างนั้นก็ได้กันนะครับนะครับว่า summer เติม s เนี่ยนะครับคือเมื่อถึงฤดูร้อนเมื่อไหร่ไม่ว่าปีไหนก็แล้วแต่นะครับนะใส่ s ลงไป ก็คือทุกๆฤดูร้อนเลยทุกปีเลย are hot นะครับ อากาศก็จะร้อนมาก and winters ก็เติม s เหมือนกัน แล้วก็ทุกๆฤดูหนาวนั้น are very very ก็เน้นมากๆนะครับก็ว่า very very นี่คือหนาวมากๆ ก็ต้องเรียนเติมคำว่า cold หรือเติมคำว่า freeze เติมคำว่า chill ได้หมดนะครับ หรือเติมคำว่า cool c o o l ได้หมด คุณครูเติมคำว่า cold ลงไปนะครับ หนาวมากๆ we get a lot of snow นะครับ พวกเรามีหิมะเยอะนะครับในช่วงฤดูหนาวคำว่าพวกเรามีในที่นี่ก็คือประเทศของเรามีอะไรนั่นเองนะครับนะเขาก็ใช้คำว่า we คุณครูก็เลยแปลให้ตามคำศัพท์ว่าพวกเรามี get a lot of snow get มันแปลได้หลายอย่างนะครับนะจะแปลว่ามี จะแปลว่าได้รับจะแปลว่าประมาณนั้นนะครับนะ we get a lot of snow หมายความว่าในฤดูหนาวมีหิมะเยอะก็แล้วกัน แปลให้เข้าใจง่าย In the winter นะครับคุณครูก็ใส่ลงไปอีกว่าในฤดูหนาว and I often play แล้วฉันมักจะเล่นนะครับ often มักจะ play เล่น on my sled sled แปลว่ารถล้อเลื่อนที่ใช้สุนัขลากนะครับนะ เลื่อนบนหิมะใช้สุนัขลากเขาเรียกรถ sled ฉันก็จะไปเล่นรถนี้บ่อย in the snow นะครับ ก็แน่นอนนะครับไปเล่นในในกองหิมะนะครับนะในบนพื้นผิวหิมะครับ The weather change very quickly. The weather นะครับ สภาพอากาศ change เปลี่ยนนะครับ very quickly อย่างรวดเร็วเหลือเกิน อย่างรวดเร็วมากๆ very แปลว่ามาก Some days นะครับ บางวัน are sunny ร้อนนะครับ sunny เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น verb to be ไม่ต้องแปล บางวันนั้นร้อน and warm และบางวันนั้นอบอุ่น but แต่ว่า other days other days ก็คือวันอื่นๆนะครับ are ให้นักเรียนใส่ลงไปเลยก็ใส่คำว่า chill ซึ่งแปลว่าหนาวเหน็บนะครับ freeze ก็ได้นะครับ หรือ cool C O O L ได้หมดนะครับนะคุณครูใส่คำว่า chill and cold แล้วก็หนาว chill กับ cold หนาวต่างกันนะครับนะ รู้สึก chill จะหนาวกว่านะครับ จะหนาวกว่า cold และแล้วคำแปลนะครับ ทุกคำนะครับ เรียนกับคุณครูพี่นานแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และผูกด้วยหลักไวยากรณ์ และทั้งหมดก็จะมาเขียนคำแปลไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับนะนักเรียนหลาย ๆ คนก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาดูคลิปนะครับ ไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่โรงเรียนเปิดหรือว่าใกล้โรงเรียนจะเปิดนะครับนะลูกนักเรียนสามารถเข้ามาดูได้นะครับนะใน krunan สามารถพูดได้แล้วตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มของครูชื่อ krunan Channel นะครับ ใน krunan Channel เนี่ย มีหนังสือนะครับนะประมาณหนึ่งร้อยเล่มแล้วนะครับนะตอนนี้ที่นำมาสอน ที่ลงเอาไว้มีคลิปลงไว้ถึง ห้าพัน กว่าคลิปนะครับนะลงทุกวันนะครับเนี่ยวันนี้ก็ห้าคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดต่อนำไปลงนะครับนะลูกๆก็สามารถเข้าไปดูในชื่อหนังสือเหล่านั้นเลยนะครับ เช่นหนังสือ New Say Hello นะครับ หนังสือ Upbeat หนังสือ Upload หนังสือ Upstream นะครับ หนังสือ อ่า Close Up หนังสือ อ่า Access หนังสือ Action เยอะนะครับนะ แล้วก็แต่ละเล่มนั้นก็ป หนึ่ง ถึงม หก เลยนะครับ แล้วก็มีการเฉลยข้อสอบ โอเน็ต ย้อนหลังนะครับนะ สองสาม ปีอะไรก็มีนะครับนะคุณครูทำเอาไว้ นักเรียนสามารถเข้ามาดูได้นะครับนะในช่อง krunan Channel นะครับ ทุกๆแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะในช่องแดงนะครับนะ ลงไว้อย่างละเอียดมากๆ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าการสอนของคุณครูนั้นมีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกดติดตามกดบอกต่อกดแชร์ในกลุ่มต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ โดยเฉพาะลูกๆนักเรียนนะครับนะ วันนี้ก็ขอจบการบันทึกคลิปนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ